สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ โดยวันนี้ก็เลยค่ะเดินทางไปที่ Melbourne ออสเตรเลียค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่ออสเตรเลียกันนะคะ ตอนนี้มาที่สถานีฟลินเดอร์นะคะ ตอนนี้เขามีงานเดินขบวนของทหารผ่านศึกอะทุกคน เดี๋ยวเต้จะพาไปชมบรรยากาศของที่นี่กันดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง มาได้เจอแบบงานเขาพอดีเลย แดดแรงมาก ก็เดี๋ยวไปเดินดูก่อนละกันนะว่ามันมีอะไรถ่ายรูปวันนี้เรามาที่ฟลินเดอร์ถ่ายรูปไม่ได้นะคะ เพราะเขามีขบวน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปใหม่วันหลังละกัน ระหว่างเดินนะคะทุกคน นี่เฮลิคอปเตอร์ มันจะขึ้นพอดีเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เมืองก็คือแบบมีเฮลิคอปเตอร์ในเมือง มีล่องเรือ แล้วก็แบบมีสวนสาธารณะชีวิตตรงนี้แบบคือดีมากจริงๆ เจอสาวอินเดียแดงกลางเมือง อะไรไม่รู้อะแต่รู้ว่ากินฉี่แรงมาก ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาดูห้องสมุดนะที่เขามาถ่ายรูปเล่นกัน วันนี้ก็อากาศดีคนก็มานั่งด้านหน้าเยอะมากเลย หมากรุกตัวใหญ่เวอร์ เดี๋ยวตั้งกล้อง 10 วิ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ถ่ายเสร็จแล้ว ไปดูรูปใหม่ สวยนะแต่ถ่ายไม่ได้ต้องถ่ายใหม่ นี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปชมงานนิทรรศการ ถึงแล้วค่ะทุกคนสวยมากเลยอะดูสิ อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการที่เข้ามาฟรีนะทุกคนเข้ามาชมได้ โอ้โห สวยอะ ขึ้นมาชั้น2นะคะ เมื่อกี้เราไปชั้นแรกมาแล้ว เราก็ขึ้นมาดูชั้นบนได้อีก โอ้ยฉันอยากมาตรงนี้แหละสวยจัง